ดีพี่น้อง อยู่ท่งคือเก่าพี่น้อง บ่ไปไสมาไส พามาตัดกล้วย ได้กล้วยสี่เครือ มีแต่เครืองามๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ตึงๆ เลยพี่น้อง ข้อยออนซอนกล้วยเบิ่งติล่ะ หน่วยบักใหญ่ พุ้นน่ะ ได้สี่เครือ ข้อยก็สู้ชีวิตคักเด้อ เบิ่ง <laughs> เมื่อยย่างพี่น้อง ขาลอย ล้าลอยมาก เมื่อย เมื่อย หิวข้าวแล้วล่ะ เที่ยงกว่าแล้ว สู้ชีวิตคัก เบิ่งติล่ะ กล้วย แล้วสิเอาไปจั่งใดบาดนี้ สรุปสิเอาไปเที่ยวเดียว สิเอาไปจั่งใด อยู่ท่งนาเจ้าของนี่ล่ะ มันเมื่อยย่าง ย่างบ่ไหวเด้ ขี่มอไซค์ลงมา เครือนี่ก็ตึงแบบตึงดีดีพี่น้อง มีแต่เครือ อีสี่หวีนี่ สี่เครือนี่มีแต่งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง มีแต่งามๆ เลย กล้วย สู้ชีวิตคักข้อยนะ สู้ชีวิตคัก คักคัก แล้วจะเอาไปจั่งใดพี่น้อง เมื่อยม้อย เที่ยงกว่าละตอนนี้พี่น้องคะ บ่บักหุ่งต้นนี้ดกดก ดกดก บักหุ่งต้นนี้เห็นบ่ ดกกำลังสิเหิม มีแต่หน่วยบักใหญ่พี่น้อง บักหุ่ง ส่ำนี่ล่ะจ้า ส่ำนี่ล่ะ โอ้ คิดว่าจะเอาไปยังไงหมดเที่ยวเดียวนี่ ขี้คร้านลงมาเอาอีกนะ ความหมาย <laughs> ส่ำนี่ล่ะจ้า บ๊ายบาย